และนี่คือทีมที่ต้องยอมรับนะครับผมว่าตั้งแต่เกม FIFA Online สี่ ได้เปิดตัวตั้งแต่อดีตการยุคสมัย Jurassic World นะฮะยุคที่ T-Rex เนี่ยของอำนาจยังไล่แดกคนอยู่ทุกวี่วันนะครับคือเปิดมานานมากแล้วนะช่วงนั้นเนี่ย เอฟ พี ของทีมในเกม FIFA Online สี่ เนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง นะฮะเมื่อประมาณ สองหมื่น ล้านปีก่อนคริสตกาลนะครับผมคือผมนี่เกิดมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับผมก็วิวัฒนาการกันมาเรื่อยมานะครับจนณบัดนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเป็นปีที่ เอฟ พี เนี่ยพุ่งทะยานถึง สองร้อยสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับและทีมที่เราใฝ่ฝันณตอนนั้นมันสามารถทำได้จริงในวันนี้ท่านผู้ชมนั่นก็คือ full team icon ที่ไม่ใช่รวมไอคอนกากๆนะครับบอกได้เลยว่ายัดตัวเก่งๆได้เลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวทีม full icon นะครับผมเปิดแล้ววันนี้สำหรับหน้าร้าน Ophtus Eye Test Lab ที่สยามซอยห้ามาพร้อมโปรแกรมวัดสายตาที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของไทยดูแลลูกตาของท่านด้วยผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือสุดทันสมัยส่วนใครที่ไม่สะดวกเข้าไปก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะร้านโรช็อปบริการเกม Roblox รับกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และ map Shindo และ map อื่นๆและทุก map รับเติม Robux ไก่ตันหกสิบบาทและยังมีบริการอื่นอีกมากมายใครสนใจติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแผนก็เนี่ยฮะกดดันทั่วสนามร้อยเห็นปะร้อยร้อยสี่สิบหกเออเล่นได้หรือเปล่านะแพทนี้แม่งโดนสวนยับนะครับผมผมบอกเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะเพราะว่าผมเนี่ยคือเทพไงไม่ชอบเล่นแผน meta นะครับเพราะว่าเกมฟีฟ่าเนี่ยไม่ก็น่าเบื่อชิบหายแล้วแผนแม่งก็เล่นได้อยู่ สองสาม แผนนะครับนักเตะก็เล่นได้อยู่ไม่กี่คนนะฮะคือแบบโอ้โหพัฒนาได้สุดยอดจริงนะเกมเกมนี้นะครับผมไปเลยแล้วกัน เวลูนี่ผมเล่นแล้วนะเวลูนี่ไอคอนนะตอนนี้มีขายบวกสองขึ้นไปเยอะมากนะครับแต่บวกหนึ่งยังหายากนะครับเพราะว่าคนก็ตีบวกสองขายเพราะว่าได้ตังค์เยอะกว่าถามว่าเก่งไหมก็พอได้นะครับผมก็เก่งอยู่แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะเอาจริงถ้าใครจะซื้อมาเล่นเอาเก่งแบบว่าไม่ full แมนยูเนี่ยผมก็แนะนำให้รอนะเออเปลืองตังค์เดี๋ยวรอมันลงเดี๋ยวก็ลงอ่ะตอนนี้คนเริ่มทยอยขายแล้วเพราะว่าคนไปเล่นแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าโอ้ไอ้เหี้ยมันก็แบบว่ากูเอาเงินดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเออร้อนเงินไงร้อนเงินนะดีเย่ลาลาเดี๋ยวผมจะโชว์ฟอร์มดีเย่ลาลานะวีล่าก็มีนะเอาไปเล่นเซนเตอร์ได้นะ เอฟ พี ก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมนะเซดงเซดอฟอะไรก็ว่ากันไปนะคือแบบใส่ได้หมดอ่ะ ไป ดูเนี่ย full icon ที่ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันถึงมาเนิ่นนาน
ริคาโดกาก้า
แผลโคตรงาม เอโตเอโตบวกห้า บวกห้า ไม่ยิง โอ้โหให้กาก้าไม่ไม่จะโทษไอ้เหี้ยเอา ไม่ฟาวไม่เหี้ยเลย ไม่ฉลับด้วย โอ้ลุงนี้ยิงเองก็ดีป่ะ ชิบหาย โอ้โหโดน อือหือรู้ทัน มันต้อง อุ้ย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 โอ้ ไอ้เหี้ย คือขยับโกเดี๋ยวนี้มันต้องขยับในวินาทีสุดท้ายในจังหวะที่เขาจะยิงพอดีนะ คือขยับไปก่อนนี่คือเรียบร้อยนะ โอ้โห เราต้องรอวัดใจในช็อตสุดท้าย โอ้ล้ำหน้าอีก
ซามูเอลเอโต้ลำ ได้ดีกว่าเยอะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายออกนำให้ได้ก่อนครับ
ไป สวย รอบนี้ยิงเองละ
ผ่านไปได้นะครับ
ไม่ลีลาอะไรอ่ะไม่ลีลา อะไรวะเนี่ย อยากอ่านเม้นเรื่องรัสเซียเนี่ย พยายาม หันไปอ่านอยู่ก็เลยแบบว่าไม่ได้โฟกัสเกมอะไร
ต้องบอกว่า
ไปละ กากะ
ยอดเยี่ยมถ้าเป็นโอกาสเลยครับ
เดี๋ยวขอชนะเกมนี้ก่อนนะ เออ ลาลัด อุ้ยทำหน้า ไม่ล้ำเหรอ นี่ไงมันยิงเสาแรก คือต้องขยับวินาทีสุดท้ายตอนที่มันจะยิงพอดีนะ เออคนเดี๋ยวนี้แม่งมันเล่นลิ้นนะมันเล่นลิ้นนะ อุ้ยไม่ได้ปะ ดีเย่ดีเย่ โหวิ่งไม่ทันดีเย่ ดีเย่ ไม่ดีเย่แบบเบียดไม่เข้าวะ โอ้ดีเย่ลูกรักพ่อ อะไรละ ไปแล้ว ลูกรักคนไหน ลูกรักคนไหน เบียดโอ้โหอย่างเบียดไม่สู้ไม่สู้ไม่ได้สักอันน่ะ คีย์บอร์ดขยับโกกดอะไรกดอะไรวะ ต้องไปหาดูครับมันมีคนสอน หลายรอบเอ้ยลงบอง ลงบอง ลงบอง ลงบองโอ้โห โอ้โหยิงการลงบองไอ้สัส โอ้ลงบอง ลงบองแบก เอโต้แบบว่า หมั่นไส้ไงเฮียมึงแย่งซินกูเหรอยิงอัดไปทีอ่ะ เพื่อนแล้วไงอ่ะใครเคอ่ะ เออ เออยุคนี้มันต้องคนที่ต้องเด่นต้องดัง ต้องเด่นต้องดังต้องได้หน้า ต้องได้หน้าเท่านั้นอย่ามาทำอย่ามาทำแย่งซีนกูยิงอัดไปทีนะ เอโต้บอก เอโต้อุ้ยได้อยู่นี่ไง โอ้ยเอโต้โอ้โหเป็นไงโอ้เอโต้โชว์โชว์ไปทีอะเอโต้โชว์ไปก่อนนะ บอกลงบองไม่เท่าไหร่วะ เออสั่งสอนไปทีละ สั่งสอนไปทีละ ลงบองไม่เท่าไหร่โอ้โหยิงยิงไม่เข้าเลย โอ้เอโต้เขินนะเอโต้เขิน มามาเลย มาเลย กูเสียบ มาดิ โอ้เร็วว่ะ โดนกูไปทีดิ เอาเว้ยกูเอาละ เฮ้ยมาละ เอ็มบาบู บอสโกหนีมา ลงไปทีอ๋อเจ็บเลยน้อง ด้วยน้องเจ็บเลยน้อง พี่จ่ายแล้วน้อง จังหวะนี้จังหวะนี้จริงโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องโคตร <laughs> โอ้ เออโอ้โหออกเลยเนาะ จีจีครับจีจีเนาะ ไม่ไหวอะโดนแบบ สเต็ปแบบโหดเกินอะสเต็ป ขั้นเทพอะนะ โรดี้มันยืนนิ่งยังปะ ล็อกไปก่อน โหเบียดเบียดเบียด อย่าบอกนะว่ายิงครั้งแรกก็เข้าเลยเอ้าโหชนเสา ไอ้เหี้ยนึกว่ายิงครั้งแรกก็เข้า ตอนนี้ ตักมาทีฮะ บอลยิงแม่งเลยโอ้โหเอาเข้าเฉย
เขาเลยครับ
เฮ้ย
เล่นอย่างยอดเยี่ยม
โอ้โหโกแบบปัดเข้าเองเลยฮะ คือแบบมันโหดขนาดที่โกต้องปัดเข้าเองอ่ะ อืม อันนี้คือโกไม่ได้โง่นะครับใครบอกโกเกมฟีฟ่าโง่เนี่ยไม่ไม่จริง <laughs> ดูนี่ยังไงดูนี่พี่ ไปเลยกัน ไปอยู่ เฮ้ยงงเฮ้ยยังไม่ออกดูนี่ ดูนี่ ยิงโอ้โหนี่ไง ยิงเข้าแล้ว
สวยงามเลยครับ
เออ อุ้ยดูนี่ไอคอนว่ะ สี่ดาวใช่ไหมสี่ดาวบวกห้าห้าดาวคนเปิดได้เยอะเหมือนนะ คือคนดูแบบส่งมาให้ผมเนี่ยหลายคนนะดูนี่เนี่ย
นะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
เอาเดี๋ยวดิ ดึงหนีมา ยังไง ไปเองแล้วไปเองแล้ว แหวกมา
เป็นการเล่นที่
ดูนี่เราเปิดด้วยซ้าย อือหือ
บอลลูกนี้ได้เยี่ยม
ปั้นลูนี่อย่างเดียว เวลาป๊อก
ส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
ฟิลโฟเดน
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
งงไปทีนึง
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ได้ไป ลูนี่หาช่องโอ้โห เฮ้ยมันหาพื้นที่อยู่นะ หาพื้นที่ดีอยู่อันนี้ไม่มีโค้ดเลยนะ ปกติผมเล่นไอดีตัวเองนี่มีโค้ดเพียบอะ
เวนรูนี่ เดี๋ยวดูครับ
ไป
ส่งต่อบอลกันไปให้ฝั่งตรงข้าม
เปิดแม่งเลย
ได้เนี่ย
โชว์พลังโอ้โหไม่เปิดไม่เข้าหัว กูคิดถึงริบันโดกูเลย โดนไปทีดิ เอ้า จ่ายนะ ไม่ลำหน้าอืมดูนี่ เช็คไลน์ป่ะ โอ้จังหวะนี้ป่ะ เล่นหน้าต่ำจะ มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากาก้าหรือเปล่า ปกติตำแหน่งนี้ผมชอบเอากาก้าเล่นนะ เฮ้ยแทงแล้ว รู้ทัน โอ้โหลูนี่หาช่อง ยิงไกลไหม ยิงโอ้โหจุดโทษไอ้เชี่ยไม่จุดโทษเหรอ
มันเป็นจังหวะสำคัญนะครับที่ต้องทำให้ได้นะครับ
สวย
เขาทำไม่ได้ครับ
สวย
เป็นโอกาส
สวยดิครับพลิกชนะไปดิ
นี้ก็เรียบร้อยครับ
รูนี่ป่ะ <laughs> ร้อนป่ะ เว้ยรูนี่ ไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้
จังหวะนี้ครับ
ยิงเลยอุ้ย ตีนซ้ายไปก่อนนะโชว์พลังรูนี่ไปลูกหนึ่งป่ะ เฮ้ย เจ็บเรา ดกมา
ไปครับ
ยิงแม่งเลยโอ้โหแม่งยิงแบบว่า
ลูกนี้ครับต้องไปเซฟได้สวยครับ
เสยไปทีรูนี่ โดนมงเอามึงโอ้ลูนี่มงให้เขาทำไมอ่ะลูกพ่อเอ้ย
สวยงามเลยครับ
มึงเออวะเนี่ยลูนี่